แจ่มอยู่นะทุกคนนะ ครับสบายดีหมู่คู่สุขุสุคนบ่ว่าสิเป็นท่านหญิงท่านชายผู้มีเกียรติทั้งหลายที่กำลังรับชมและรับฟังนะทุกคน
ดี
มื้อนี้ก็อยู่กับช่อง Man Nee โป๊ะเชะนะทุกคนนะ มื้อนี้เราก็สิมีคอนเทนต์ก็คือเราสิมา ส่องผู้ติดตามใน TikTok ของข่อยเองนะทุกคน คนใดที่ติดตามใน
อืม
TikTok ของข่อยข่อยก็สิส่องเนาะว่าเขาเจ้าโพสต์คลิปหยังแหน่ คนใดเนี่ยโพสต์คลิปมีน่าสนใจข่อยก็สิติดตามกลับนะทุกคนโอเคนะ บ่หลายย้ายห่างนะ
รู้เรื่อง
นี่เราก็สิเข้า
TikTok
ก่อนอื่นเราเข้าไป TikTok ข่อยก่อนนะTikTok ข่อยเองตอนนี้ก็มีผู้ติดตามอยู่ 6,543 คนนะทุกคน ก็คือมีช่วงหนึ่งก็คือโดนแบนไปนะ ประมาณอาทิตย์หนึ่งกว่าจะได้กลับมาเล่นนี่โพสต์ไป4คลิปยังบ่ได้โพสต์อัพเลยนะทุกคน นี่ก็บ่ฮู้ว่าทุกคนลืมกันแล้วบ่เนาะ บ่ว่าหลายอย่าห่างเฮาสิเข้าไปบ่อนผู้ติดตามของเฮาเลยเนาะ ปึ๊บ เฮาสิมาบ่อนอันนี้ตัวแนะนำเอา เฮาสิเบิ่งคนแรกนะทุกคนนะ คนแรกนะว่าเขาเจ้าโพสต์คลิปหยังแน่ สื่อกุ๊ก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  กุ๊กกุ๊กเลยประมาณนั้นเนาะทุกคน เมื่อมีคลิปนะทุกคนนะ
<laughs>
คนที่สองนะอีหยังวะ อีหยังปุ๊บปุ๊บปิ๊บเตี้ยอีหยังอีกอย่างเนี่ย
มนุษย์เตี้ย
มนุษย์เตี้ย มีโอ้โหมีผู้ติดตามตั้งเท่าไหร่วะ
23,000
23,000 นะทุกคนนะแบบผู้ติดตามหลายข่อย เย็ดเค อ๋อ <laughs> กู
<laughs>
โอ้
โอ้ย
คลิปแรก ไป เดี๋ยวข่อยสิโดนตีนนะตัวเนี้ย มาเอานะทุกคนนะ แบบเป็นตะมุตะมินะแต่ คนนี้ มีผู้ติดตามอยู่58คนนะทุกคน คลิปแรกอะมีโฟถึง2คลิป
เท่เนาะเท่
เท่นะทุกคนนะ โอเคอยู่โอเคอยู่เขาสิไปเบิ่งสาวฟ้าสาวสวรรค์ เยดโดสาวสวรรค์เนาะเอากับผู้บ่าวสวรรค์คือกันได้นี่ กดเข้าไปเบิ่งเลยนะทุกคน โอ้ผู้ติดตาม 5,666 นะทุกคน
อ๋ออ๋ออ๋อเยอะอยู่เยอะอยู่
อ๋อผู้สาวอันนี้ข่อยฮู้เลยเนาะว่าเราเป็นบ้านไหน ผู้สาวบ้านโคกน้อยก็คือใกล้ๆกับบ้านข่อยเองนะทุกคนนะสาวโคกน้อยนะ
อืม โอ้ very good
อันนี้คือจะเป็นผู้สาวเก่าของหมู่เขาเองนะ ไปเลยนะ กดออกไป จะไปเบิ่งคนใหม่เนาะ สื่อภาษาอังกฤษ โอเค ไปเบิ่งกันเลยสาวเสื้อขาว มีผู้ติดตาม 4,453 คนนะทุกคนนะ เขาก็เข้าไปเบิ่งในคลิปแรกเนาะ คลิปแรกของเราก็คือมีคนเบิ่ง 39 คน เบิ่งกันเลย
สงสัยสิอกหักเนาะ
โอเคทุกคนไปใหม่ตลอด
อืม
ก่อนจะไปเฮาสิขอเบิ่งหน้าตาเพิ่นแหน่เนาะ
สาวส่ำน้อย
พอ ผู้สาวซ้ำน้อยนะทุกคนนะแบบตะเมาะตะแมะนะ เฮาก็สิไปส่องผู้สาวมุกลักยิ้มนะทุกคนนะก็คือสาวเสื้อดำนะทุกคนเข้าไปเบิ่งเลย มีผู้ติดตาม123คนเนาะเข้าไปเบิ่งคลิปแรกคนเบิ่งคลิปแรกของเราก็คือ91คน เฮาเข้าไปเบิ่งกันเลย
มีใครหลายคนในเวลาเดียวกัน จะทำอย่างนั้นทำไมคนดี มีคนที่รอเธออยู่ตรงนี้ทำไมไม่มีฉัน
ในหัวใจ กดใจให้เพิ่นเลย โอเค
เพลงก็อินกับนำเพลงเลย
มาเบิ่งคนที่สองนะทุกคนกะ เรียนไปเลยโอ้ผู้ติดตาม 21,000 นะทุกคนนะเย็ดเคมีคนเบิ่งโคตรหลายเลยนะตัวนี้นะ อันนี้เข้าไปเบิ่งคลิปแรกคนเบิ่งคลิปแรกของเราก็คือ 3,123 คน น่าจะเป็นพวกสายซิ่งนะ โอเคทุกคนนะครับเดี๋ยวเขาเข้าไปเบิ่ง
เลิฟไทย
YouTube เราส่อง YouTube นะแป๊บนึง ว่ามีผู้ติดตามเท่าไหร่ ผู้ติดตาม600นะทุกคนกับแบบน่าจะเป็นสายซิ่งสายเกมโอเค อ้าว ออกก่อน เราก็ไปเบิ่งคนใหม่เลยเนาะ สาวเสืออันนี้ไปเบิ่งก่อน โอ้ผู้ติดตาม6666ว่าซั่น666คนผู้คนเบิ่งเราในคลิปแรกก็คือ22เนาะ ตามไปเบิ่ง
บ่ได้เป็นตำรวจ บ่ได้เป็นทหาร บ่ได้เป็นสาวครู ก็สิบ่ฮักประชาชนคือข้อยได้บ่ บ่ได้เป็นตำรวจ
ฮัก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 
บ่ได้
บ่คือสิเศร้านะทุกคนกดใจให้เพิ่นแหน่บ่มีคนกดใจให้เพิ่นเนาะ อ่ะ ฟีด เอาไหมกูอ่านผิดป่าวะฟีดเดอร์
อืม
สาวเสื้อดำ สาวสำน้อยนะ
อยู่เด้อ สัญญา
ไปนะปบนะ ปบหาคนใหม่บ้าง สาวเสื้อเขียวนะทุกคนมีผู้ติดตามอยู่522คนเฮาสิเผาไปเผาเมื่อเผาไวๆนะคนเบิ่งตอนนี้มีอยู่58คนเฮาก็กดเข้าไปเลย
มาเป็นชายถ้ามัว
โอเค รู้เรื่องอยู่กับผู้บ่าวนะไปไหม
ไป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 
เท่เพิ่นมา เป็นผู้บ่าวนะทุกคนนะกดเข้าไปเบิ่งเลยคนเบิ่ง
อาโกเกิดมาชาติเดียวนี่ก็ขี้ร้าย คิดสิฆ่าตัวตาย แต่ก็ยัด
ไปนะทุกคนนะ เบิ่งสำนีละพอ
ไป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 
เบิ่งสาวเสือเหลืองเนาะลุงลาสวง โอ้ซื้อนี่ต้อง ขอเบิ่งนะขอเบิ่ง อ่ะเอาเบิ่งหน้าตาเขาเจ้าเลย
คุณหนูค่ะได้เวลาอาหารกลางวัน
พอ บ่ต้องเบิ่งหลายนะทุกคนนะแบบเบิ่งไปเรื่อยๆนะ
ไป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 
มัน คนนี้มีผู้ติดตาม294เบิ่งคลิปแรกเลย
เธอไปนอนกับเขาเธอไม่เสร็จเดี๋ยวจะเคียนเธอให้เข็ดเอาไว้ลืมเลยเขาว่าตก
นี่ ไปเลยนะทุกคนนะแบบ เขาสิหาเบิ่งสเปคแบบสเปคคุณสุขจิตนะ คนนี้มีผู้ติดตาม131นะทุกคนนะ
เอ็ด
ซาเบิ่งคนเบิ่งคลิปแรกของเรา มี105คนนะก็เป็นตาเบิ่งอยู่เนาะแบบตะโบตะแมะนะเบิ่งใส่เบิ่งก่อน
เขาสอนอยู่ได้อยากมีใครสักคนเข้ามา มาสร้างสัมพันธ์ให้ยืดยาว เขาสอนอยู่เขาสอน
กดใจให้เพิ่นเป็นสาวใจนะทุกคนแบบน่าฮักเป็นตาแพงนะฝากติดตามเพิ่นนำคนนี้จักรูว่าซั่น เฮาก็สิเลื่อนลงมา อ่ะเป็นผู้สาวสาวน้อยตัวนี้เฮาเบิ่งซำนี้แล้วพอเลื่อนไปคนใหม่ อ่ะ เป็นสาวนักเรียนนะทุกคนนะแบบ
อืมสำนักสาวนักเรียน
677คน คนเบิ่งคลิปแรกมี7คนนะทุกคน
กี่ครั้ง
หน้าตาดีเขาก็สักมีแฟนแล้ว
จะจีบคนไหนก็ยังไม่แคล้วแต่คนมีเจ้าของต้องติด
เป็นตะแพงนะทุกคนแบบ ให้ถ้าเต็ม10ให้เท่าไรนี่ความงามเนี่ย
ก็ประมาณ เก้าเก้า
99
เก้าเออเก้าเต็มสิบ
ประมาณ9 กับโอเคนะ9กับ9นะเพิ่นบอกว่า9นะทุกคนนะแบบ กับเป็นตะแพงนะทุกคนเอาไปเบิ่ง ເຮົາຊິຫາເລືອກເບິ່ງແຕ່ຜູ້ສາວเนาะรอบนี้ คนนี้อะจักเด้อมีผู้ติดตาม296แล้วทุกคนนะเฮาโอ้ แต่คนเบิ่งของเราหลายเนาะคลิปแรกก็คือ552เฮากดเข้าไปเบิ่งเลย
แม่ มาเบิ่งลูกไผ่
ว่าได้น้องนางมาเป็นลูก
บ่รู้บ่เก่งเอา แต่แพ้ทุกคนนะกดใจเพิ่นแป๊บ ไป
ไหนคนไหนคนไหน
เฮาก็สิมากดเบิ่งสาวใส่แว่นนะทุกคน คนนี้
สาวแว่น
คนติดตาม458นะทุกคนคลิปแรกของเราคนเบิ่ง158กดเข้าไปเลย
พี่จะไม่
โอ้ จริงที่ทำได้เจอเจอกันดูไม่ต้องอาย โอเคนะเดี๋ยวใจละลายทุกคนกดใจเพิ่นหนึ่งใจกลับไปหาผู้ใหม่ต่อเฮา กดหาผู้สาวนะ มีคนเบิ่งคนติดตาม16คนคนนี้เขาไปเบิ่งคลิปแรกฮะ
โอเค
โอเคโอเค thank you
โอ้น่ารัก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 
น่าฮักเป็นตะแพงขนาดอีหลาเอ้ย สาวนักเรียนอีกแล้วมาติดมาเบิ่งสาวนักเรียนก่อน เอาเบิ่งแล้วเบิ่งแล้วคนเก่าตัวนี้เนาะ
อ่าคนเก่า เดี๋ยวนี้ เอ้ยสุก
ไป
อ่าเลย
เบิ่งแล้วว่าคนเก่ามั้งอันนี้ อะไรแต่คนเก่า อันนี้เบิ่งแล้วเบิ่งแล้วตัวนี้มาเบิ่งตัวนี้ คนนี้มีผู้ติดตาม209คนนะทุกคนเบิ่งคลิปแรกของเรา136คนกดเข้าไปเบิ่งเลยบอลอซ่า โอเคกดใจให้เพิ่นเป็น24ใจไปต่อ สาวเสือสมวีไรลูกสาวหล่าไปใช่ คนติดตามของเรา 1,300 บ่แม่นโอเค 1,338 คนนะคนเบิ่งของเราคลิปแรกบ่เอาเบิ่งคลิปแรกเพราะมันเป็นคลิปขายของเฮาสิมาเบิ่งคลิปโอโจ้เห็นเงินหลายนะทุกคนนะแต่ว่าเฮาสิมาเบิ่งเราตอนลงใส่บาตร เดี๋ยวเลื่อนเบิ่งคลิปเงินแล้วเนี่ย
รอวันที่แฟนจะหลับตา
โอ้
ถ้าเธอมีแฟนอยู่แล้ว ก็พร้อมจะเป็นรอ
พร้อมจะเป็นกิ๊กเสมอนะเมื่อเธอต้องการถ้าแบบนี้ <laughs>
What the fuck?
อะจ๊กรู กดใจให้เพิ่นหนึ่งใจ แล้วกดออกไป
หาผู้ใหม่
เฮาสิมาเบิ่งสาวเปรี้ยว นะสาวเปรี้ยวเสื้อม่วงนะ มีผู้ติดตามอยู่56คนนะทุกคนนะคนเบิ่งของเราโอ้255คน กดเข้าไปเบิ่งเลย
อยากให้เธอรู้เอาไว้ ว่ามีเธออยู่แล้วมีคิด
พอทุกคนไปใหม่ บ่เบิ่งยาว เฮาสิมาเบิ่งผู้สาวถือหมวกนะทุกคน น่าจะเป็นผู้สาวน้อยมีผู้ติดตามอยู่544คนนะทุกคนนะคนเบิ่งของเราคลิปแรกมีอยู่4คนคนที่5คือข่อยเนาะ
ฮักเลิฟอายคนหล่ออยากที่ขอเป็นเพอเอ็มเท่า บ่ฮักกันกะจี้เอาไฟไปเผาเฮือนเท่าเด้สิกวางเจอเจ้าทุกทางถ้าน้องบ่ได้กับอายคนนี้
กดใจให้เพิ่นหนึ่งใจนะเพราะว่าบ่มีคนกดใจให้นะอีหล่าเอ้ย
อืม
เฮาก็ไปต่อคนใหม่นะทุกคนนะ สาว TikTok ไม่มีคลิป ขอแบบเด็ดๆได้บ่นี่ขอแบบเด็ดๆบึ้มๆบึ้มๆนี่เบิ่ง
โอ้
เบิ่งกันเบิ่งกันมีผู้ติดตาม 1,922 คนนะคลิปแรกคนเบิ่งของเรา276เข้าไปเบิ่งกันเลย
You can't even get in. Let go.
โอ้
ข่อยบ่ได้สังเกตหยังเด้อข่อยสังเกตพระในคอเราโคตรใหญ่ทุกคนซับ3นิ้วนี่จัก ของดีมีของดีอันนี้คือว่าของดีดีได้อันนี้นะ ไปใหม่กดใจเพิ่นแล้วก็ไป เอาจะมาเบิ่งผู้สาวเสื้อเหลืองสาวนกตัวหมูว่าซานดื่มกายอะไรมีผู้ติดตาม142คน นะคลิปแรกของเรามีคนเบิ่งอยู่112คนกดเข้าไปเบิ่งเลย ยิ้มหวานอีก นอนเลยครับจ้า กดใจเพิ่นไป เฮาสิมาเบิ่งผู้สาวอันนี้เนาะ ใส่ชุดกู้ภัยนะทุกคนมีผู้ติดตาม366คนนะทุกคนเข้าไปเบิ่งกันเลย คลิปแรกของเรา แจ่มอยู่นะทุกคนนะ โอเคกดใจให้เพิ่นแล้วก็ไปทุกคน สาวเสื้อดำนางคำพรพุทธวงศ์นะทุกคนนะ มีผู้ติดตามอยู่384คนเบิ่งของเราคลิปแรกก็คือ21คนนะเข้าไปเบิ่งเลย
เพลงมากกับยาวแล้วได้เบิ่ง
บ่ได้เบิ่งฮอตคลิปนะทุกคนเบิ่งก่อน โอเคกดใจให้เพิ่นแล้วก็ไป จะมาเบิ่งสาวสวรรค์นะทุกคนสาวเสื้อลายเด้อเป็นผู้ติดตาม61คนทุกคนนะน่ะจิ้มดิ้มจิ้มดิ้มนะทุกคนคนเบิ่งของเรา1คน
I wanted to
อ่ะเป็นตาเพลงอีหล่าเอ้ยไอ้กดใจแหนหนึ่ง มาชิมาเบิ่งสาวเสื้อขาวแล้วส่วนรำนะทุกคนนะ มีผู้ติดตาม163คนคนเบิ่งของเรา6คนนะทุกคนไปเบิ่งกันเลยแล้วลองมาคุง ไปนะทุกคนพอบ่มียังเหลือยัง น่าจะเบิดเท่านี้นะทุกคนนะ ทำมาเบิ่งเอ้ยอันนี้เบิ่งแล้ว เบิ่งสาวเสื้อขาว มีผู้ติดตามไป45คนแล้วก็เป็นสาวนักเรียนทุกคน
ใช่เอ่ยน้องยังเรียนและยังรออย่ามาอ่อยให้เพลอใจ ยังพอเงินพ่อแม่ใส่บ่ทันได้ไปรับรอง
เพิ่นบอกว่าเพิ่นยังขอเงินพ่อแม่ใช้นะอย่าไปอ่อยเพิ่นเด้อทุกคน อ่ะสำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะทุกคนนะก็มี เขาคอยเบิ่งเฉพาะแนะนำนะนี่ถ้าบ่คอยเบิ่งถ้าเฉพาะแนะนำก็คือหลายนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Man Nee โปเซนะทุกคนนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะโอเค